สวัสดีครับ RTW Disclose ครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องภาพยนตร์ Blu-ray กันนะครับผม ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ PromisingYoungWoman ครับ หรือว่าชื่อไทยสาวซ่าล่าบัญชีแค้นนะครับผม ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นผลงานกำกับของผู้กำกับหญิง Emerald Fennell ส่วนเรื่อง PromisingYoungWoman เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ยาวเรื่องแรกของเธอเลย วันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง Bluray กันนะครับผม ตัวข้างนอกก็จะเป็นกล่องกระดาษสวมสวยงาม ซึ่งตัว texture ของกล่องเนี่ยก็จะเป็นเงาวาวนะครับผมทั้งสองด้านเลย ตัว Bluray นี้ก็ผลิตโดยค่าย Universal Pictures Home Entertainment นะครับ ตัวกล่องหลัง ตัวกล่องนอก Bluray ก็ไม่มีอะไร ไม่ไม่ได้ต่างอะไรจากข้างนอกก็เหมือนกันนะครับผม ข้างในก็จะมี digital code ให้มาใบหนึ่งนะครับผม ตัวแผ่นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นเงาสะท้อนแล้วก็เป็นสีชมพูเข้ากับแนวหนังเหมือนกัน PromisingYoungWoman เนี่ยก็ได้ rated R นะครับผมก็คือห้ามห้ามเด็กต่ำกว่า สิบเจ็ด ดูนะครับ เป็น rated R ต่อไปเราก็จะมาดูเป็นหน้าเมนูนะครับผมหน้าเมนูก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย เป็นรูปเดียวกับตัว Bluray ก็จะไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นภาพนิ่ง ก็จะมีให้เราเลือกฉากได้ ปรับเปลี่ยนภาษาได้ ซึ่งภาษาหรือเสียงในเรื่องเนี่ย ก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ภาษาเอสปานอลนะครับผม ภาษาอังกฤษก็จะเป็น ดี ที เอส เอช ดี Master Audio เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม ส่วนเอสปานอลก็จะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เหมือนกัน แต่ว่าเป็นฝรั่งเศสก็จะเป็นแค่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ซับไตเติล มีอังกฤษ ฝรั่งเศส เอสปานอลนะครับ ก็จะไม่มีซับไทยหรือว่าพากย์ไทยแต่อย่างใดเลย เรามาดูกันที่ bonus feature นะครับ PromisingYoungWoman ก็มี bonus feature หรือพวกเบื้องหลังมาให้เราดูกันถึง สี่ หัวข้อเลย แต่ว่าถ้ามาพูดถึงเรื่องตัวภาพยนตร์แล้ว ซึ่งส่วนตัวเนี่ยชอบมากเลย รู้สึกว่าเออมันแปลกใหม่ดี มันเล่า มันเล่าไปในทางที่แบบ realistic ซึ่งแบบไม่มีฉากโหด แต่ว่าแต่ละฉากอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าเออมันดูมันดู impact ต่อจิตใจคนดูมาก แล้วก็เล่าเรื่องประเด็นเกี่ยวกับ sexual harassment ที่มีทุกยุคทุกสมัยทุกแบบตลอดในสังคมเนี้ย ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งเลยอะนอกจากเรื่องพล็อตเรื่องแล้วนะ เราชอบสไตล์การเล่าเรื่องลำดับเรื่อง การเลือกใช้เพลง ดีไซน์ในเรื่องพวกนี้คือแบบ ซึ่งมันก็จะลดทอนอารมณ์ตึงเครียดในหนังได้ดี มันก็ยังมีความแบบ balance ให้กับคนดู ระหว่างเออตึงเครียด สนุก แล้วก็อารมณ์ขันอะไรเงี้ยได้ดี แนะนำให้ดูเลยคือสนุกมากจริงๆ เอาละครับผม PromisingYoungWoman ก็วางขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วางแผงในรูปแบบ ดี วี ดี Bluray แล้วก็ Digital Code ซึ่งที่พูดมาเนี่ยจะเป็นโซนฝั่ง ยู เอส เอ หมดเลย สามารถสั่งได้ตามเว็บที่ส่งมาไทยได้เหมือนกันนะครับผมตามเว็บทั่วไปเลย เช่นแบบ Amazon หรืออะไรเงี้ย ส่วนถ้าใครอยากรอของไทย ก็น่าจะอีกสักพักนึงนะครับผมน่าน่าจะมีลิขสิทธิ์ทำแผ่นอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่อยากรออยากดูแล้วอะไรเงี้ย สามารถไปอุดหนุนกันได้ฝั่งฝั่งของ ยู เอส เอ เลย เอาละครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิป Unboxing กับ RTW Disclose นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปเราจะมารีวิว Unboxing ภาพยนตร์เรื่องต่อไปอะไรกัน ต้องติดตามดูนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย